เงินบำเหน็จชราภาพที่ผู้ประกันตนมาตรา สี่สิบ จะได้รับนะครับ เมื่ออายุครบ หกสิบ ปีจะได้รับเท่าไหร่นะครับ เดี๋ยวคลิปนี้มาดูกัน เพราะฉะนั้นติดตามนะครับไปเรื่อยๆนะ มีการคำนวณวิธีหาคำนวณผลประโยชน์ตอบแทนด้วย แล้วก็บวกด้วยว่าเปอร์เซ็นต์ที่ทางประกันสังคมจะได้รับนะครับ มันจะได้รับประมาณกี่เปอร์เซ็นต์ และจะออกมาเป็นในรูปแบบไหนนะครับ มาดูกัน ก่อนอื่นนะครับ ต้องทำความเข้าใจก่อนมาตรา สี่สิบ เนี่ยนะครับ มีทั้งหมด สาม ทางเลือกด้วยกันนะครับ ทางเลือกที่ หนึ่ง จ่าย เจ็ดสิบ บาทนะครับ ให้ความคุ้มครอง สาม กรณีนะ เจ็บป่วย ทุพพลภาพเสียชีวิต ทางเลือกที่สองนะครับ จ่าย หนึ่งร้อย บาท ให้ความคุ้มครอง สี่ กรณีนะครับ หนึ่งในนั้นก็มีกรณีชราภาพนะครับ ซึ่ง รับชราภาพเนี่ยจะถูก ออมนะครับ เดือนละ ห้าสิบ บาทนะครับ ถูกออมเก็บไว้เดือนละ ห้าสิบ บาท แล้วก็ไปรับเป็นบำเหน็จชราภาพเมื่ออายุครบ ห้าสิบ เอ่อ อายุครบ หกสิบ ปี ก็สามารถยื่นรับบำเหน็จชราภาพได้เลยนะครับ แล้วก็สามารถออมเพิ่มได้ด้วยนะ ออมเพิ่ม หนึ่งพัน บาทนะครับ ทำไมถึงต้องออมเพิ่ม ออมเพิ่มเนี่ยมันจะมันจะได้รับในส่วนของ เอ่อตัวเปอร์เซ็นต์ผลตอบแทนที่ได้เยอะขึ้นนั่นเองนะ เวลามันคำนวณน่ะนะครับ มันก็จะ มี ห้าสิบ บวกกับที่ออมเพิ่มนะครับในแต่ละเดือน ก็จะได้รับเปอร์เซ็นต์ที่เพิ่มมากขึ้นนั่นเอง ทางเลือกที่สามนะครับ ให้ความคุ้มครอง ห้า กรณีนะครับ ซึ่งในส่วนของชราภาพเนี่ยจะหัก หนึ่งร้อยห้าสิบ บาทเลยนะครับ ในการออมในแต่ละเดือน แล้วก็สามารถออมเพิ่มได้ หนึ่งพัน บาทเช่นเดียวกันนะครับ หนึ่งพัน บาทต่อเดือน และ ถ้าคุณนะครับออม เอ่อถ้าคุณส่ง นะครับมาตรา สี่สิบ จนครบ หนึ่งร้อยแปดสิบ เดือนนะครับ ยังได้รับเพิ่มอีก หนึ่งหมื่น บาทเลยทีเดียวนะครับ เรียกว่าได้เยอะ มากนั่นเองนะครับอ่ะพอรู้จักคร่าวๆไปแล้วเนี่ย อันนี้จะ รู้จักคร่าวๆไปแล้วเนี่ย เรามาทำความเข้าใจก่อนว่าเวลาเราจะได้รับบำเหน็จชราภาพเนี่ย จะได้รับแบบไหน ในทางเลือกที่สอง นะครับ มันจะได้รับแบบนี้ เงินสมทบ ห้าสิบ บาท คูณจำนวนเดือนที่จ่ายเงินสมทบนะครับ บวกกับ เงินออมเพิ่มนะ ที่คุณออมเพิ่มในแต่ละเดือนเนี่ย นะ เท่าไหร่ เท่าไหร่ เท่าไหร่ปุ๊บ พร้อมผลประโยชน์ตอบแทนรายปีตามที่สำนักงานประกันสังคมกำหนดในแต่ละปี ว่าจะได้รับผลประโยชน์ตอบแทนร้อยละเท่าไหร่ นี่นะครับ คุณจะได้ประมาณนี้ เดี๋ยวมีบอกนะครับ ไม่ต้องกลัว ไม่ต้องงง ทางเลือกที่สามนะครับ แน่นอนเหมือนกัน เงินสมทบ หนึ่งร้อยห้าสิบ บาท คูณจำนวนเดือนที่จ่ายเงินสมทบ บวกเงินออมเพิ่ม พร้อมผลประโยชน์ตอบแทนรายปีตามที่สำนักงานประกันสังคมกำหนดไว้ และเมื่อคุณออมได้นะครับ หนึ่งร้อยแปดสิบ เดือนนะครับ คุณจะได้เพิ่มอีก หนึ่งหมื่น บาทนะครับ ใน ปีที่ใน ปีที่สิบห้านะครับหรือครบหนึ่งร้อยแปดสิบเดือนได้เพิ่มนั่นเอง หนึ่งหมื่น บาทอ่ะ มาดูตารางกันดีกว่านะครับอันนี้คือตารางเวลาการออมนะสะสมไปนะครับยังไม่ใช่บำเหน็จที่คุณจะได้รับแบบแท้จริงนะ เพราะว่า เวลาบำเหน็จที่จะได้รับเนี่ยมันจะได้รับบวกผลประโยชน์ตอบแทนด้วยอันเนี้ยคือตารางเวลาออมนะครับอย่างเช่น คุณส่งมาหนึ่งปีนะสิบ หนึ่งปีก็สิบสองเดือนนะครับเดือนละห้าสิบบาทที่ออมเข้าไปนะครับคูณ เดือนละห้าสิบบาทคูณกับสิบสองก็หกร้อยบาทนะครับ อันนี้ยังไม่บวกออมเพิ่มนะอันนี้เราจะไม่พูดถึงออมเพิ่มก่อนเดี๋ยวจะงงนะครับ ปีที่สอง หนึ่งพันสองร้อย นะสะสมละปีที่สามเป็น หนึ่งพันแปดร้อย สะสมปีที่สี่ สองพันสี่ร้อย เนี่ยเรื่อยมานะครับ บำเหน็จที่สะสมไปเรื่อยๆแล้วเวลาคุณจะได้รับเนี่ยมันจะบวกผลประโยชน์ตอบแทนของประกันสังคมที่บอกด้วยนะครับในทางเลือกที่สองนะทางที่สามนะครับมันก็จะเป็น หนึ่งร้อยห้าสิบบาทคูณสิบสองนะครับ หนึ่งพันแปดร้อย นะปีละ หนึ่งพันแปดร้อย บวกปีที่สอง สามพันหกร้อย ปีที่สามจะเป็น ห้าพันสี่ร้อย ปีที่สี่ เจ็ดพันสองร้อย นะครับพอปีที่สิบห้าจะเห็นว่ามัน บวก หนึ่งหมื่น บาทด้วยนะครับที่เพิ่มเข้ามานะอ่ะมันก็จะเป็นในรูปแบบนี้เราไปคำนวณดีกว่านะครับ ก่อนอื่นผลประโยชน์ตอบแทนคืออะไรนะครับประกันสังคมเนี่ยจะมีการประกาศนะครับเรียกว่าประกาศสำนักงานประกันสังคมกำหนดอัตราผลประโยชน์ตอบแทนเงินบำเหน็จชราภาพของผู้ประกันตนตามมาตรา สี่สิบ ประจำปีนะครับว่าประจำปีไหนนะได้รับร้อยละเท่าไหร่ นะครับ นะประจำปีไหนได้รับร้อยละเท่าไหร่นะครับซึ่งตัวเลขนี้ผมเอามาจากข้อมูลสำนักงานประกันสังคมประกาศเลยอย่างเช่นปีหกสิบเอ็ดนะครับผมไม่อ่านนะเดี๋ยวมันจะเสียเวลาปีหกสิบเอ็ดเนี่ยนะครับข้อสามผลประโยชน์ตอบแทนเงินบำเหน็จชราภาพประจำปีหกสิบเอ็ดให้คำนวณจ่ายอัตราร้อยละ สองจุดแปดศูนย์ ต่อปีนะครับ ถ้า และข้อสี่เนี่ยมันจะมีการประกาศว่าใช้บังคับนะครับสำหรับการคำนวณจ่ายผลประโยชน์ตอบแทนในปีถัดไปด้วยจนกว่าจะมีการประกาศออกมาว่า ในปีนั้นนะครับอัตราผลตอบแทนเท่าไหร่นะแต่ถ้าไม่มีการประกาศให้ยึดอัตราผลตอบแทนนะครับก่อนหน้านี่นั่นเองนะครับอ่ะในปีหกสอง สองจุดหกหนึ่ง ต่อปีนะครับปีหกสาม สามจุดหนึ่ง หนึ่ง ต่อปีนะครับอ่า นี่นะครับอ่า ผมให้ดูตัวอย่างแค่ประมาณสาม สามปีนะครับแต่เนี่ยอันเนี้ยอันนี้ข้อมูลเนี่ยอ้างอิงจากสำนักงานประกันสังคม อันนี้ผมสมมุตินะว่า เรา ส่งนะครับจำนวนปีเนี่ย ห้าปีผม เริ่มส่งมาตรา สี่สิบ ตอนอายุ ห้าสิบห้า นะครับ และเดี๋ยวเราจะออกจากมาตรา สี่สิบ ตอนอายุ หกสิบ เพราะนั้นมันส่ง ห้า ปีนะครับ ผมเริ่มเข้าตั้งแต่ หนึ่ง มกราคมปี หกสิบเอ็ด เลยนะ เริ่มสมทบตั้งแต่ หกสิบเอ็ด เลย และเดี๋ยวจะไปออกธันวาคมปี หกสิบห้า แทนเมื่ออายุ หกสิบ นะครับอ่ะ ผลประโยชน์ตอบแทนร้อยละมันจะเป็นแบบนี้ใช่ไหมวิธีการคำนวณนะครับคำนวณอย่างไรมาดูกัน ผมยึดทางเลือกที่สองก่อนนะมันมีทางเลือกที่หนึ่งอีกสไลด์หนึ่งเอ่อทางเลือกที่สามอีกสไลด์หนึ่งนะครับทางเลือกที่สองนะครับวิธีการ หาผลประโยชน์ตอบแทนนะครับ ปีที่หนึ่ง สองห้าหกหนึ่ง เงินสมทบนะครับต่อปีหกร้อยบาท นะสะสมหกร้อยเพราะว่าเพิ่งเริ่มเข้ามานะครับผลประโยชน์ตอบแทนวิธีการคิดนะครับหกร้อย คูณ สองจุดแปด นะครับเท่ากับผลประโยชน์ในปีนี้ สิบหกบาทแปดสตางค์ ปีหกสองนะครับสมทบอีกหกร้อยบาทในปีหกสองสะสมรวมจากปีที่แล้วเป็น หนึ่งพันสองร้อย นะครับ หนึ่งพันสองร้อย คูณ สองจุดหกหนึ่ง เพราะว่าปีหกสองมันผลตอบแทน สองจุดหกหนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะครับเท่ากับ ได้ ผลประโยชน์ตอบแทนในปีหกสอง สามสิบเอ็ดบาทสามสิบสองสตางค์ ปีหกสามนะครับสองห้าหกสามเงินสมทบหกร้อยบาทสะสมรวมเป็น หนึ่งพันแปดร้อย นะครับสะสมจากก่อนหน้านี้นะ หนึ่งพันสองร้อย บวกหกร้อยก็ หนึ่งพันแปดร้อย นะครับ หนึ่งพันแปดร้อย บาทคูณ สามจุดหนึ่งหนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะ สามจุดหนึ่งหนึ่งเปอร์เซ็นต์ เป็นผล ประโยชน์ตอบแทนปีหกสาม เท่ากับผลประโยชน์ตอบแทนในปีนั้น ห้าสิบห้าบาทเก้าสิบแปดสตางค์ ปีหกสี่นะครับเงินสมทบหกร้อยบาทเช่นเดียวกันสะสมนะครับ สองพันสี่ร้อย บาทนะครับสะสมจากก่อนหน้า หนึ่งพันแปดร้อย บวกหกร้อย เงินสมทบ ผลประโยชน์ตอบแทนนะครับ สี่จุดแปดเปอร์เซ็นต์ นะครับในปีหกสี่นะประกาศผลประโยชน์ตอบแทน สี่จุดแปดเปอร์เซ็นต์ สองพันสี่ร้อย คูณ สี่จุดแปดเปอร์เซ็นต์ เท่ากับ หนึ่งร้อยสิบห้าบาทยี่สิบสตางค์เป็นผลประโยชน์ในปีหกสี่ปีหกห้านะครับ เงินสมทบหกร้อยบาทนะครับสะสม สามพัน บาทนะครับ เงินสะสมบุคูณอัตราผลประโยชน์ตอบแทนนะครับ สามพัน บาทคูณ สองจุดหนึ่งแปดเปอร์เซ็นต์ นะครับเท่ากับ ปีหกห้าได้หกสิบห้าบาทสี่สิบสตางค์นะครับ รวมผลประโยชน์ตอบแทนนะครับ ที่ได้รับคือ สองร้อยแปดสิบสี่จุดเจ็ด บาท คุณจะได้รับนะครับเงินบำเหน็จ ใน หลังปีในปีหกห้านะสิ้นปีหกห้าเมื่อคุณออกเนี่ยจะได้รับ สามพันสองร้อยแปดสิบสี่บาทเจ็ด สตางค์นะนี่คือตัวอย่างวิธีการคำนวณนะแต่ในการ ใช้จริงเนี่ยเวลาเราคำนวณเนี่ยคำนวณยิ่งเยอะ หมายถึงว่า คุณ คุณ ทำ หมายถึงว่าคุณ มีการสะสมเพิ่มเนี่ยมันก็จะบวกเพิ่มไปแล้วก็คูณด้วยผลประโยชน์ตอบแทนนะมันก็ทำให้ได้รับผลประโยชน์ตอบแทนที่เยอะขึ้นนั่นเองนะครับเยอะขึ้นนั่นเองแล้วก็ โดยรวมบำเหน็จเนี่ยมันได้ มากขึ้น นะเป็นไปด้วยนะถ้าเกิดคุณสะสมเงินเพิ่มขึ้นเป็นเงินสะสมของคุณนะครับ นะอันนี้คือ โดยรวมประมาณนี้ในทางเลือกที่สองนะครับ เวลาสะสมจริงเนี่ยมันมากกว่าห้าปีอยู่แล้วละบางคนอาจจะเป็นสิบปีอะไรอย่างเงี้ยยี่สิบปีนะครับอย่ามองว่ามันน้อยนะให้มองว่า จริงๆเราถูกหักเนี่ยมันอย่างเช่นทางเลือกสองใช่ไหม มันหนึ่งร้อยห้าสิบบาทอะนะครับเอ้ย เอ่อหนึ่งโทษทีไม่ใช่หนึ่งร้อยห้าสิบบาทหนึ่งร้อยบาททางเลือกที่สองเนี่ยส่งหนึ่งร้อยบาทเองนะครับในแต่ละเดือนน่ะ นะแล้วก็มันมาสะสมตัวนี้ก็เยอะอยู่แล้วก็สิทธิประโยชน์อื่นๆอีกนะนะครับ อ่ะมาดูทางเลือกที่สามกันบ้างทางเลือกที่สามเนี่ย มันสมทบเดือนละ หนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะครับคูณสิบสองก็ หนึ่งพันแปดร้อย บาทปีสองห้าหกหนึ่งนะครับสมทบ หนึ่งพันแปดร้อย บาท คูณผลประโยชน์ตอบแทนนะครับ สองจุดแปดเปอร์เซ็นต์ เท่ากับห้าสิบบาทสี่สิบสตางค์ ปีสองห้าหกสองสมทบ หนึ่งพันแปดร้อย บาทเช่นเดียวกันสะสมรวมนะครับปีก่อนแล้วก็ปีหกสองเป็น สามพันแปดร้อย สามพันหกร้อย บาทนะครับ สามพันหกร้อย บาทคูณผลประโยชน์ตอบแทนนะครับ สองจุดหกหนึ่งเปอร์เซ็นต์ เท่ากับผลประโยชน์ตอบแทนที่คุณจะได้รับนะครับหกสิบสามบาท เอ้ยเก้าสิบสามบาทเก้าสิบหกสตางค์ ปีหกสามนะครับผลเงินสมทบ หนึ่งพันแปดร้อย บาทสะสมรวมนะครับ ห้าพันสี่ร้อย บาท ห้าพันสี่ร้อย บาทคูณผลประโยชน์ตอบแทน สามจุดหนึ่งหนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะครับได้ผลประโยชน์ตอบแทน หนึ่งร้อยหกสิบเจ็ดจุดเก้าสี่ บาท ปีหกสี่นะครับเงินสะสมเงินสมทบ หนึ่งพันแปดร้อย บาทเช่นเดียวกันสะสมรวม เจ็ดพันสองร้อย บาท เจ็ดพันสองร้อย บาทคูณอัตราผลประโยชน์ตอบแทนนะคูณ สี่จุดแปดเปอร์เซ็นต์ ได้รับผลประโยชน์ตอบแทน สามร้อยสี่สิบห้า บาท หกสิบ สตางค์ ปีหกห้านะครับผลเงินสมทบนะ หนึ่งพันแปดร้อย บาทสะสมรวม เก้าพัน บาทนะครับ เงินสมทบคูณอัตราผลตอบแทนนะครับ เก้าพัน คูณ สองจุดหนึ่ง แปดเปอร์เซ็นต์ ผลประโยชน์ตอบแทนคือ หนึ่งร้อยเก้าสิบหกบาท ยี่สิบ สตางค์นะครับ รวมผลประโยชน์ตอบแทน แปดร้อยห้าสิบสี่ บาท สิบ สตางค์นะครับ ได้รับนะครับเงินบำเหน็จ ไป เก้าพันแปดร้อยห้าสิบสี่ บาท สิบ สตางค์อ่านี่นะครับ อันนี้ ห้า ปีนะ เดี๋ยวมีคำนวณอีก แล้วเดี๋ยวจะมีซีรีส์แยกของการคำนวณบำเหน็จนะครับ เดี๋ยวยกตัวอย่างเลยว่าถ้าคุณจะออมเพิ่มเนี่ย คุณจะได้รับบำเหน็จเท่าไหร่ในปีไหนนะครับ แบบไหนอย่างไร แล้วเดี๋ยวจะพยายามคำนวณ ให้นะ จะได้ไม่งงนะครับ แล้วก็เข้าใจนะครับว่ามาตรา สี่สิบ ได้รับแบบไหนนั่นเองนะครับ ก่อนจากการเช็คสิทธิ์ได้ครบจบในที่เดียวผ่านแอดไลน์ประกันสังคม แอท เอส เอส โอ ไทย สแกน คิว อาร์ Code ที่อยู่ทางหน้าจอนี้เลยนะครับ เพื่อแจ้งเงินสมทบชราภาพเงินสมทบผู้ประกันตน ประวัติการเปลี่ยนโรงพยาบาลแจ้งเปลี่ยนโรงพยาบาลการเบิกสิทธิประโยชน์อื่นๆ ดูข้อมูลสิทธิประโยชน์นะครับ มาตรา สามสิบสาม มาตรา สามสิบเก้า มาตรา สี่สิบ การสมัครเป็นมาตรา สามสิบเก้า มาตรา สี่สิบ ก็ดูได้เลยนะครับ ดูยอดเงินสมทบได้ ผลประโยชน์ต่างๆนะครับ เช็คได้ ก่อนจากการฝากกดไลค์กด subscribe เป็นกำลังใจให้หน่อย และผมตั้งใจทำคลิปวิดีโอพวกนี้มากเลย เพราะนั้นฝากกดไลค์กด subscribe คอมเมนต์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ สวัสดีครับ